ลุงเบิ้มว่าสิเฮ็ดไอ้ สูบน้ำโดยที่บ่ใช้ เครื่องสูบน้ำบ่ใช้ ปั้มน้ำนะพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดอ่าถ้าแม่นพี่น้องมี มีบ่อ มีบ่อแล้วหรือว่าเจาะบาดาลแล้วนะพี่น้อง บ่มีเงินซื้อ อ่าปั๊มน้ำหรือว่าบ่มี บ่มีอ่า โซลาร์เซลล์หรือบ่มีซัมเมอร์นะครับ หรือว่าบ่มีเงินซื้อคือผมนี่ล่ะเอาเนาะ สามารถเฮ็ดใช้ก็ได้อยู่ตามทุ่งตามท่าได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เจาะบ่ต้องใหญ่นะพี่น้องเด้อ เจาะประมาณหลมนิ้วชี้หรือว่านิ้วก้อยเฮานี่ล่ะ แล้วก็เอามา สวมใส่กับแป๊บนะพี่น้อง ไม้ก็เอาไม้แห้งเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาไม้ดิบ เวลาแช่น้ำแล้วมันสิเหม็น เอาไม้แห้งๆนี่ล่ะ มาเบิ่งวิธีลุงเบิ้มเฮ็ดสิปิดรูนี่ปิดจั่งใดนี่ แล้วก็สิใส่แป๊บใส่จั่งใดนะพี่น้องเนาะ รูก็เจาะได้แล้วนะครับ แป๊บก็ประมาณนี้แหละครับ จริงๆน่ะ จริงๆแล้วนะให้เอาใส่ด้านนี้นะพี่น้อง แต่ลุงเบิ้มจะเอาใส่ด้านนี้เพราะว่า ลุงเบิ้มบ่ได้ใส่ด้านนี้เดี๋ยวซุปเขาเลิกๆเอา ก่อนอื่นต้องปิดนี่ซะก่อนพี่น้อง เอาอย่างในรถเด้อครับเด้อ เฮ็ดจั่งใดเฮาค่อยสิฮู้วิธีการตัดนะครับ ต้องมาเบิ่งห้อยนะพี่น้อง ตัดริมนอกนะครับ ประมาณเอาเด้อพี่น้องเด้อ คนป่าก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้เฮ็ดลิ้นเด้อพี่น้อง เวลาน้ำไหลลงมาตัวนี้ก็สิปิดให้ และตอกตะปูนะครับ ตะปูก็ใส่ตะปูเข็มเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่มือซะบ่ล่ะ ยืดๆออกจักหน่อยเด้อครับเด้อ อย่าให้อย่าให้มันเป็นโป่งอย่าให้อย่าให้มันเป็นร่องอย่าให้มันโป่ง อ่านิดๆบ่เป็นหยังดอกครับ พอเวลาน้ำไหลลงมามันก็สิมาอัดนะครับ ไปลองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลองว่าอ่ามันสิเก็บน้ำได้หรือบ่นะอัดสนิทหรือบ่แค่นั้นน่ะ ลองเบิ่งก่อน โอเค หยุด เบิ่งแป๊บก่อนพี่น้อง แป๊บอันนี้เป็นแป๊บเอ่อบ่อบาดาล เป็นแป๊บบ่อบาดาลเก่านะครับ ระบบท่าเก่า เอาไปจักสองท่อนสิพอบ่น้อ มีอยู่สี่หนึ่งสี่สี่สิบหก สี่สี่สิบ สี่ท่อน อุ้ย แปดแปดท่อนท่อนละสี่เมตร แปดสี่สามสิบสองสามสิบสองเมตรนะครับพี่น้องบ่อเอ่อ บ่อบาดาลของลุงเบิ่มตอนที่ลุงเบิ่มอยู่ ฟาร์มงัวนะครับฟาร์มงัวเก่านะตอนที่เช่าพื้นที่ของเพิ่น ลุงเบิ่มสิเอาไปลองเบิ่งก่อน สิลองเอาไปสูบน้ำ จากบ่อนะพี่น้อง พุ่นละบ่อ ใกล้ๆพุ่นละครับ อันนี้ลุงเบิ่มสิเอาของงอไปใส่นะครับ ส่วนตัวตัวที่ลุงเบิ่มเฮ็ดหมู่ว่านนี่ ถ้าเป็นของ ถ้าเป็นเอาไปใส่อีหลีนะพี่น้องเอาไปใส่จริงนะ พี่น้องซุบเข้าไป เลิกๆนะครับแล้วก็ใส่ตะปูเข็มตอกด้วยพี่น้อง ตอกเงียบไว้ ถ้าพี่น้องจะเอาไปใส่ น้ำบ่อหรือว่าบ่อบาดาลนะครับ ซุบเข้าไปลึกๆนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วก็ตอก ตอกตะปูเข็มไว้ บ่ให้เลื่อนนะครับ มาเบิ่งลุงเบิ่มที่สูบน้ำโดยที่บ่ใส่ ใส่ปั๊มหรือเครื่องสูบน้ำ สิเฮ็ดแบบโยกเอาคือจั่งโยกบาดาลสิขึ้นหรือบ่พี่น้อง เฮ็ดสูตรแบบคนขี้คร้านหิวน้ำดอกอันนี้ อันนี้เป็น เหล็กดึงนะพี่น้องเหล็กโยก มาเบิ่งไกลๆเหล็กโยกมีเฮ็ดจังไดแหน่ อันนี้ ลุงเบิ่มออก ออกน็อตเบอร์สิบสองใส่นะครับ ใส่ตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันมีเกี่ยวนะพี่น้องมีเกี่ยวขัน เฮ็ดให้ดีกว่าลุงเบิ่มเด้ออันนี้ลุงเบิ่มไอ้ดัด ลุงเบิ่มหยิบอีหยังใส่กับเรื่องเฮ็ดซื่อๆดอก ถ้าพี่น้องเฮ็ดก็มีแหวน แล้วก็มี มีแหวนแล้วก็มีตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่อันนี้ลุงเบิ่ม อ่าตรงนี้มันมันเป็นช่อง แหวนตัวนี้มันเป็นช่องใหญ่ที่สุดดอกเก็บได้อยู่อยู่ไอ้ เก็บได้อยู่ข้างถนนพี่น้องก็เลยเอามาใส่ที่นี่หูมันกว้างก็เลยเอาตัวนี้มาใส่สุดดอกถ้าพี่น้องมีแหวนมีหยังก็ ก็เฮ็ดดีๆกว่าลุงเบิ่มก็ได้อยู่ ส่วน ส่วนไอ้เฮ็ดฟอยล์นี่นะครับแผ่นฟอยล์ พี่น้องสิเอายางรถ สิบล้อหรือว่ายางรถเอ่อยางในนะพี่น้อง ปิกอัพก็ได้นะ แต่ลุงเบิ่มนี่เอาแผ่นรองเท้าเด้ รองเท้าที่นิ่มๆนะ เขาเจ้าใส่ดำไห้ดำหน้าหั่นล่ะปาดเอาของเมียพี่น้องรักเอา ได้แล้วก็เอามาเจาะกลางนะครับ เจาะกลางเด้อพี่น้อง นี่นะบ่ต้องไปปาดกลมเด้อครับมันสิบ่แน่น เนี่ย เจาะแค่นี้แล้วก็ ซุบใส่เลยนะครับ เนี่ย ยัดเข้าไปเลยพี่น้องเนี่ย ใส่สองแผ่นนะครับ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่าสิสูบน้ำขึ้นหรือบ่ หามุมกล้องจักเจือ สิไปย่างอิหยังอยู่ข้างหลังคนพูน โอ้ยเนาะ
เสือกเอามาอยู่สีเหลืองตัวไตคือบ่มามัด
ได้อยู่แต่ว่าเฮ็ด อันนี้ซื่อๆดอก เดี๋ยวกล้องไว้ก่อน หมดมือพี่น้อง จนหมดสาพุ่นละ โยกมันมือน้ำในบ่อก็ได้
ขึ้นแล้วบ่นี่ น้ำอ่ะ
นี่ยังกระสัน
ยันว่าน้ำในถังไง
เนี่ยมาน้ำในถัง
อืม
อ๋อ ให้น้ำให้เต็มเด้อพี่น้อง เวลาที่ สมมติว่าน้ำเนี่ยมันแห้ง ถ้ามันแห้งแล้วมันเลย มันเลยกับอ่าตัวโยกนะครับ มันเลยกับฟอยนะพี่น้อง ให้เทน้ำลงให้เต็มท่อ พอเต็มท่อแล้วน้ำมันก็จะอยู่ สามารถโยกได้ไม่ใช่อัดสนิทเลยล่ะครับนี่ แต่ว่าเหล็กโยกนะพี่น้อง ของผมเฮ็ดสั้นตามธรรมดาผมสิใส่สามเมตร คือย้อนลงไปให้ลึกเลยนะครับ ถ้าเป็นบ่อบาดาลย้อนลงไปให้ลึกสามเมตรสี่เมตร อันนี้ผมลองเบิ่งพี่น้อง แต่ว่า จากนี้มานี่ก็บ่ต้องขึ้นสูงคือผมเด้อ เอาแค่นี้พอดีพ่อพ่อโยก นี่ ปิดน้ำอยู่สบายครับ ถอดไฟออก ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ถอดไฟออกแล้ว ว่าลิ้นที่ผมเฮ็ดน่ะ สิปิดน้ำอยู่บ่ ไปเบิ่งครับพี่น้องไก่ซ้ำใด แป๊บ สี่ทอนทอนละสี่เมตร สี่สี่สิบหกสิบหกเมตรนะครับ ระยะไกลกว่านี้ก็ได้เด้อพี่น้อง ไกลสามสิบเมตรสี่สิบเมตรก็ได้นะครับเพราะว่าโยก อ่ามันบ่ได้หนักนะครับ ไปเบิ่งครับพี่น้องว่าลิ้นที่ผมเฮ็ด ปิดน้ำได้ดีหรือบ่ เนี่ยถึงน้ำแล้วครับเนี่ย พี่น้อง ถ้ามีความรู้แบบนี้เนี่ยไปอยู่ไสก็ได้ครับเจาะน้ำเองก็ได้แต่ก่อนอ่าลุงเบิ่มใส่ ไม้สังไพ่เจาะครับ ลุงเบิ่มเจาะลุงเบิ่มเจาะน้ำใส่ไม้สังไพ่แปดแปดเมตรนะครับ โอเค